วิถีเดิมของการล่าสัตว์ทำเกษตรกรรมถ่ายทอดผ่านท่วงท่าและบทเพลงจากเสียงกลองกับเครื่องเคาะจังหวะประยุกต์อยู่ในการละเล่นรำตงของเยาวชนเชื้อสายกะเหรี่ยงบ้านปรังกาสีที่รวมตัวกันมากว่าสามเดือนตามความตั้งใจฟื้นฟูวัฒนธรรมรำตงหลังการละเล่นสนุกสนานนี้ห่างหายจากชุมชนไปช่วงหนึ่งทั้งที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์และมีประวัติคู่มากับชุมชนกะเหรี่ยงผืนป่าตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีตามเรื่องเล่าประจำหมู่บ้านว่าครั้งหนึ่งเคยนำรำตงแสดงรับเสด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรประพันธ์รำไพและพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอดิศัยสุริยาภาพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งประพาสป่าบ้านปรังกาสี
ความภูมิใจที่วัฒนธรรมลำตงของหมู่บ้านปังกะสี ว่ามีความความสวยงาม ก็เล่าสืบต่อกันมา จนถึงวัยกลางคนรุ่นกลางคน ความสำคัญมันหายไป หายไป เพราะว่าไม่มีการที่ คนสมัยนั้นที่จะไปนำประวัติศาสตร์นำความสำคัญ ของหมู่บ้านกลับมา จนเกิดมาที่จะมาฟื้นฟูมามาทำเนี่ยหลายหลายยุคหลายสมัย จนมาเป็นรูปเป็นร่าง เป็นรูปเป็นร่างมาเมื่อประมาณสิบปี พระอาจารย์เข้ามาอยู่ที่ที่หมู่บ้านนี้ได้
หลังเลิกเรียนก็จะมาซ้อมที่วัด ทุกเย็นเลยค่ะ
อืมแล้วกลับไปบ้านไปซ้อมต่อไหม
ไม่ซ้อมนะคะ
ก็ซ้อมพร้อมเพื่อนอย่างเดียวเลย
ค่ะ
เพื่อนๆนี่มีตั้งแต่รุ่นไหนถึงรุ่นไหนที่มาเรียนด้วยกัน
ก็ตั้งแต่ปหนึ่งเลยค่ะ
แล้วตัวหนูอยู่มอะไรเอยอยู่ปอะไรละ
อยู่มสามค่ะ
ม
ก็มันมีอันนี้เป็นรุ่นที่สองค่ะเพราะรุ่นแรกก็มีรุ่นพี่โตๆบ้างแล้วค่ะ แต่ว่า เขาไม่ว่างมั่งไม่ว่างซ้อมก็เลยเอาชุดใหม่
เสียงเพลงรำตงห่างหายจากหมู่บ้านไปหลายปีนะคะ พอย้อนกลับมาก็ทำให้ทั้งคนเล่นแล้วก็คนดูเนี่ยได้สนุกตามไปด้วยนะคะ มีตัวอย่างค่ะที่เด็กๆเนี่ยจะสอนให้ใช่ไหมเอ่ย อ๋อท่าอะไรเอ่ย ท่านี้ ท่าแรก โอ้ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก มีขาข้างหลังด้วยค่ะ <laughs> ได้ไหมอย่างนี้ถูกไหม ถูกต้องอ่าต่อไป ท่านี้
การฟื้นฟูเริ่มจากค้นหาผู้รู้หรือปราชญ์ชุมชนโดยมีมะมิและโมชล่าครูภูมิปัญญาด้านการรำตงที่เรียนรู้การละเล่นมาจากคนรุ่นก่อนมาถ่ายทอดท่ารำและความหมายของแต่ละท่าโดยเสน่ห์ของการละเล่นคือการย่ำไปตามจังหวะวาดแขนขาอย่างเป็นธรรมชาติและแสดงในชุดพื้นเมือง
เล่นแล้วก็อายุยี่สิบกว่าๆแล้วเข้าประเทศไทย เขาแล้วก็ได้บาได้อะไรทางงานอันนี้แหละเขาให้สร้างหลังเตาแล้วก็ช่วยเขา ประมาณรอรอมัวมาอันนี้มามาตีข้อนะตีข้ออยู่ แล้วก็เออ เออไล่คุยกับบอเนี่ยอันเนี้ยที่เขาฝากเข้าเนี่ยเออนี่มันมีท่องท่องท่องเลย แต่ว่าพูดไม่หมดมาเยอะ
ก็จะสะท้อนถึงเรื่องของ วิถีชีวิต เช่นการทำไร่ทำทำเขาเรียกว่าข้าวไร่นะครับ อย่างเช่นการกระทืบกระทืบอย่างนี้นะฮะ ย่ำย่ำเท้าเขาเรียกว่าเป็นการ การทำข้าวไร่นั่นเอง ปลูกข้าวไร่ หรืออย่างเช่นการทำอย่างนี้ก็เหมือนเป็นการการเรียกนะครับ หรือการไล่ไก่ไล่เป็ดก็คือวิถีชีวิตของเขานะครับ หรือเป็นการทำอย่างนี้ก็คือการโบกมือลาบายบายบายนะไปแล้วนะอะไรประมาณนี้ครับผม เพราะฉะนั้นเนื้อร้องแล้วก็ทำนองแล้วก็เนื้อหาเพลงเนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นเรื่องของความสมัครสมาน สามัคคี ความเป็นหนึ่งอันเดียวกันของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงครับ
รำตงมีความหมายถึงการเหยียบย่ำตามจังหวะเข้ากับเสียงตงหรือการเคาะไม้ไผ่เล่นในงานบุญเข้าใหม่สงกรานต์และงานของชุมชนกะเหรี่ยงอดีตนิยมแสดงเรื่องราวพุทธประวัติต่อมาแทรกคติความเชื่อกับวิถีชีวิตจนถึงเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวโดยการฟื้นฟูของบ้านปรังกาสีทำผ่านการเรียนการสอนและงานวิจัยชุมชนศึกษาบทเพลงภาษาถิ่นและดนตรีพื้นเมืองประกอบจังหวะชวนสนุกสนานเป็นเอกลักษณ์ศิลปะพื้นบ้านของชาติพันธุ์น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน